โอ้ย เป็นเรื่องเป็น
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาห่อข้าวน้อยเด้อ ห่อข้าวน้อย มีเขียดพร้อมเด้อพี่น้อง มีหมู มีปลาทู หมากบัว หมกปลาซิว
มันแก้ว
เห็ด นึ่งเห็ด แล้วก็ อ่า ส้ม ปลาหวาน ไข่ต้ม
กรอบมาก
กล้วย อันนี้อิหยัง อ้อย
เออ อ้อยไม่มี ฉันลืมอ้อยนะเนี่ย
ส้ม
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ผลไม้นะคะ ลองกอง แอปเปิ้ล อันนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มที่เราเฮ็ด แล้วก็หมากเม่าบ้านเรา หมูยอ เครื่องในไก่ ข้าวสาร พริก ปลาร้าก็มีนะจ๊ะ เกลือก็มี นี่นะคะ จับใส่แบบนี้นะคะ จับใส่แบบนี้เด้อพี่น้อง ห่อข้าวน้อย หรือว่า ข้าวสาก หรือว่าข้าวประดับดินนะคะ
อืม
บุญเดือนสิบนะคะ บุญใหญ่ บุญข้าวสากใหญ่เดือนสิบนะคะเนาะ
อืม
ก็จะสิไปวัดมื้ออื่นนะคะ ไปยาย ห่อข้าวน้อยนะคะ ตามประเพณีอีสานบ้านเฮานะคะเนาะ เออ มีหนึ่งเห็ดแล้วเด้พี่น้องนะคะ นี่นะคะ จะเป็นอาหารคาวหวานนะคะ พื้นพื้น มีหยังเฮาก็จัด อ่า เฮ็ดเป็นห่อนะจ๊ะเนาะ ตาม อ่า ตามของที่เฮามีนะจ๊ะเนาะ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็น อ่า กอกยาสูบนะจ๊ะ
คำหมากคำพู
คำบากคำพูนะจ๊ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ข้าวบักใหญ่
ใครชอบดูดบุหรี่
นะคะ ใส่ลงไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ นี่ดอกไม้ เรียบร้อยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเอาไปวางมืออื่นแล้วจะนี่ห่อหนึ่งเสร็จแล้ว โซ่โซ่ เสร็จแล้วเขาก็ใส่กระตาไว้ นี่นะคะ ใส่กระตาไว้ไปมืออื่นนะคะเนาะ มื้อเช้า มาค่ะกระตา อ่า นี่นะคะพี่น้อง นี่เด้อ นี่คือหน้าตานะคะ หน้าตาของห่อข้าวน้อยของเรานะคะเนาะ นี่ เสร็จแล้วทำแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆให้ครบ ให้ครบจักอัน สิบอันนะคะ
สิบ ปกติก็เก้า สิบ
เดือนสิบก็ต้องเอาสิบอันนะคะ
โอ้โห
เฮ็ดแบบเก่าคือเก่าพี่น้อง นี่นะ